สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่อง ติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป.6 ในหน้าที่ 77 และ 78 นั่นเองนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 เนี่ยบอกไว้ว่าให้เลือกคำนะคะมาเติมให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของกลอน 6 ทุกคนรู้ไหมคะว่ากลอน 6 เป็นยังไงฉันทลักษณ์ของเขานะคะ ก็คือกลอน 6 ใช่ไหมตามชื่อเลยนะคะ1วรรคเนี่ยจะมี 6 คำเห็นไหมจะทำสิ่งใดให้คิดแบบนี้ค่ะ มันจะมี 6 คำนะ แล้วทีนี้เวลาคำที่สัมผัสกันนะคะคำที่เขาสัมผัสกันเขาก็จะไปตั้งแต่ตรงนี้ค่ะคำว่าคิดอย่างเงี้ย คำสุดท้ายใช่ไหมคะไปสัมผัสกับคำที่2นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายคือคำว่าหวังอย่างนี้นะคะ เขาจะส่งสัมผัสต่อมาที่ ตรงนี้นะคะคำสุดท้ายของวรรคนี้ แล้วก็แวะตรงนี้เห็นไหมหวังกับพลั้งแบบนี้ค่ะ เขาสัมผัสกันเนาะแล้วก็มีสัมผัสระหว่างบทด้วยนะคะ คือคำนี้กับคำนี้นั่นเองนะก็จะประมาณนี้ ทีเนี้ยนะคะเราก็มีหน้าที่เอาคำที่เขาให้มาเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง ระวังสำเร็จถูกผิดได้อายขนขวายขวากหนามเห็นไหมคะเขาให้คำมาแล้วเราไม่ต้องคิดเลยใช่ไหมแล้วก็แค่นำคำไปเติมให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง ทีนี้เราไปดูข้อที่1กันไม่ใช่ข้อที่1หมายถึงคำแรกนะคะ ที่เราจะนำคำมาเติมนะเขาขึ้นมาว่าจะทำสิ่งใดให้คิดลงท้ายด้วยคิดซึ่งเป็นสระอิแล้วก็สะกดด้วยดอเด็กใช่ไหมคะเราก็ดูคำซิว่า คำไหนที่มันมีสระอิดอเด็กบ้างระวังเอาระวังไปเติมได้ไหมไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นคำว่าวังซึ่งมันไม่สัมผัสกับคำว่า คิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำนะคะ ก็ต้องเติมคำว่าอะไรคะถูกผิดไปถูกไหม แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นถูกผิดเลือกได้ดังหวัง ดีชั่วแยกด้วยแยกด้วยอะไรล่ะทีนี้ใช่ไหมคะดีชั่วแยกด้วยแล้วก็เติมระวัง เพราะว่ามันเป็นสระอะแล้วก็สะกดด้วยงองู มันก็จะไปสัมผัสกับคำว่าหากพลั้งพลาดไปอ้าวพลาดไปอะไรไม่รู้อะรู้แต่ว่ามันต้องสัมผัสกันตรงนี้ใช่ไหมคะถ้ายังไม่รู้ก็ข้ามไปก่อนค่ะไปดูบทต่อไป มุ่งมั่นฟันฝ่าฟันฝ่าอันนี้ไม่รู้ต้องเติมอะไรค่ะแต่เราก็ต้องดูใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าอ้าวตรงนี้คือสระอาสะกดด้วยมอม้าแล้วก็มีไม้โทเอาง่ายๆคือสระอามอม้าใช่ไหมคะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไม้โทเหมือนกันเนาะมันเป็นคำว่าไม่ครามนะคะแล้วอะไรที่จะสัมผัสกับคำว่าไม่ครามได้ มุ่งมั่นฟันฝ่าขวากหนามนั่นเองนะคะก็จะเติมคำว่าขวากหนามไม่ครามอดทนอดทนอะไรอดทนอะไรยังไม่รู้เหมือนกันงั้นข้ามไปงานเสร็จอะไรสักอย่างนะคะทีนี้ข้ามตรงคำว่าตรงนี้ไปก่อนเราจะสังเกตเห็นว่าเอ๊ะมันมีคำนี้ค่ะเป็นคำว่าได้จำได้ไหมคะว่าคำว่าได้ตรงนี้มันจะต้องสัมผัสกันกับตรงนี้แล้วก็สัมผัสกันกับตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นคำอะไรก็ได้ที่ลงท้ายด้วยสระอาและสะกดด้วยยอยักษ์นั่นหมายความว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นสระอาแล้วก็สะกดด้วยยอยักษ์แล้วก็จะเห็นว่ามันมี2คำก็คือได้อายกับขวนขวายแล้วเติมอะไรดี นะคะ ต้องเติมอะไรดี พลาดไปได้อายกับพลาดไปขวนขวายอันไหนมันเข้ามากกว่ากัน ก็ต้องได้อายใช่ไหมมันเป็นสระไอเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ความไพเราะขึ้นมาเนาะอดทนขวนขวายแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เหลืออันเดียว งานเสร็จสำเร็จง่ายดายสุดท้ายคือความภูมิใจเห็นไหมก็เรียบร้อยนะคะ เติมได้ตามนี้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ เขาให้เลือกคำที่กำหนดเติมลงในบทร้อยกรอง ซึ่งบทร้อยกรองที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับอะไรเอ่ย คล้ายๆกับกร8หรือกรสุภาพใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะเลือกอะไรไปเติมดีนะคะ ให้มันมีความไพเราะเนาะ มีคำว่า 1 ข้อนะคะ มี 3 คำเนาะ มีดอกไม้ มาลี แล้วก็ผักกา มาลีกับผักกา หมายถึงอะไรคะ หมายถึงดอกไม้ทั้งสองเลยนะคะ แล้วต้องเติมอะไรนะคะ ต้องเติมอะไร เพราะทั้ง3คำเนี่ยหมายถึงดอกไม้หมดเลย ก็ไปดูซิว่าเราควรเติมอะไรให้มันเพราะดีนะ ชมดอกไม้จำปาจำปี หรือชมมาลีจำปาจำปี หรือชมผักกาจำปาจำปี ทุกคนคิดว่าควรเติมอะไร เราจะต้องเติมเป็นคำว่าชมผักกาค่ะ เพราะว่าเพื่อให้มันเกิดสัมผัสใน สัมผัสในก็คือในวรรคเดียวกันนะคะ อย่างเช่นกากับปาเนี่ยมันจะได้เกิดความสัมผัสกัน มันก็จะเพราะมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะต่อไปเรื่อยๆเป็นกุหลาบราตรีทั้งมะลิวัลย์และกนิกาอย่างเงี้ยค่ะ ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นที่โถชงโคมนทาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม สายหยดเฟื่องฟ้าชบาและสร้อยทองอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นบทร้อยกรองที่ค่อยมา อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่กลอนสุภาพนะคะ อาจจะเป็นอย่างอื่นเนาะ โอเค ทีนี้เราลองมาดู ข้อที่2 ให้คำว่าภูมิรา ภูมิริน ภูมิเรศ หมายถึงอะไรหมดเลยคะ หมายถึงผึ้งนะคะ หรือว่าแมลงอะไรประมาณนี้เนาะ ภูมิรานะคะ ก็จะหมายถึงผึ้งนะ ภูมิรา ภูมิริน ภูมิเรศ คราวนี้ต้องดูยังไง แล้วก็ดูค่ะ ดอกไม้แรกบานรูปสครานหอมหอมยวนใจใช่ไหมอ่ะ แล้วทีนี้เห็นไหม ตรงนี้ลงท้ายด้วยคำว่าใจค่ะ มันจะมาสัมผัสกับ กลิ่นจรุงฟุ้งไปหอมอวนอบพื้นดินแบบเนี้ยนะคะ มันจะส่งสัมผัสกันไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ต้องเติมอะไรต่อ กลิ่นหอมปานใด ย่อมยั่วใจฝูง ภูมิราหรือภูมิรินหรือภูมิเรศเติมอะไรดี คิดว่าอันไหนไพเราะมากกว่ากัน เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ค่ะ ลองดูวรรคข้างล่างสุดเนาะ วนเวียนวกบินอย่างยินดี เห็นไหม ดิน อ่ะ เปลี่ยนสีนะคะ เผื่อจะไม่เข้าใจ ดูตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าเป็นดิน เป็นสระอิเนาะ สะกดด้วยนอหนู แล้วก็บิน ก็สระอิ สะกดด้วยนอหนูเหมือนกัน ดังนั้นพอจะเดาได้หรือยังว่าตรงนี้ต้องเติมภูมิอะไรคะ ภูมิรินนั่นเองนะคะ ต่อไป หน้านี้นะคะ มีคำว่าศีรษะเศียรแล้วก็เกศา คือทุกคำหมายถึงอะไรเลย หมายถึงศีรษะหรือว่าหัวนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้ เขาให้มานะคะว่า อ้าองค์พุทธาปฏิมาข้าน้อม น้อมอะไรอ่ะ เทพประจำแสงเทียนฝั่งข้า เสียงเทียนวันทาด้วยกุศลผลกรรมขอจงโปรดนำให้สมอุรา ทีนี้ต้องเติมอะไรคะ ลองนึกดู อ้าองค์พุทธาปฏิมาข้าน้อมศีรษะได้ไหม ข้าน้อมเกศา เอ้ย ข้าน้อมเกศาดูเป็นไปได้ แต่เห็นไหม ตรงนี้ค่ะที่มันจะต้องมาสัมผัสคือคำว่าเทียนค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เติมคำว่าเศียร แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไป เรือนเคหาเคหาสน์หมายถึงบ้านหมดเลยนะ เรือนเคหาเคหาสน์นะคะ ครานั้นวันทองผ่องโสภา อันนี้ถ้าเรียนวรรณคดีไปแล้วตอบได้แน่นอน อยู่อะไรกับขุนช้างให้หมางมองค่ะ อยู่เคหาถูกไหม เพราะว่าตรงนี้มันลงท้ายด้วยคำว่าโสภาสระอาค่ะ ก็ต้องเป็นเคหานะคะ ไม่มีสุขทุกเวลาน้ำตานอง ว่าโดยท้อง10เดือนไม่เคลื่อนคลาอะไรเงี้ยเนาะ ต่อมานะคะ ข้อนี้ให้มา3คำที่หมายถึงธินกรสุริยา หมายถึงอะไรคะ ดวงอาทิตย์หมดเลย อรุณฤกษ์เบิกสุรินทร์ เติมอะไรอะ เติมอะไรลงไปยังไม่รู้ ดูต่อไป อุทธรเคลื่อน อุทธรคลอน เคลื่อนคลอดไม่วอดวายนะคะ เห็นคำว่าอะไร เห็นคำว่า คลอน เป็นสระอ่อน เติมอะไรคะ เติมสุริยาได้ไหม ถ้าเป็นสุริยามันจะเป็นสระอา มันก็ไม่สัมผัสกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเติมทินกรนะคะ ต้องเติมทินกรลงไปแบบนี้ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ พนาอรันแล้วก็ไพร รู้ไหมคำนี้แปลว่าอะไรบ้าง พนาอรันไพรแปลว่าป่าใช่ไหมคะ อันนี้แปลว่าป่าทั้งหมดเลยเนาะ ทั้งนกยูงฝูงหงส์มาลงเกลื่อน จับไก่เถื่อนมาเลี้ยงฟังเสียงขัน พูดให้เพลินเดินพลางกลาง ตึ๊ด แล้วก็แกล้งให้หมั่นดูแลฝูงแกกา อ่ะ ดูสัมผัสนะคะ ตรงนี้คำว่าเกลื่อนใช่ไหม เกลื่อนเป็นวรรคแรกค่ะ สัมผัสกับคำว่าเถื่อนอย่างเงี้ยทีนี้คำต่อไปที่จะสัมผัสกันคือคำว่าขันค่ะ ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายตรงนี้ แล้วก็สัมผัสกับคำว่าหมั่น นั่นหมายความว่าเราต้องเลือกคำไหนก็ตามที่มันเป็นสระอะ แล้วก็สะกดด้วยแม่กลมาเติมนะคะ ก็จะได้เป็นคำว่า อรันแบบนี้ นึกออกไหม มันก็จะได้เป็นคำว่าขันกับคำว่ารันค่ะที่สัมผัสกัน แล้วก็ไปสัมผัสกับคำว่าหมั่นด้วยนะคะ ก็จะรวมกันเป็นทั้งนกยูงฝูงหงส์มาลงเกลื่อนจับไก่เถื่อนมาเลี้ยงฟังเสียงขัน พูดให้เพลินเดินพลางกลางอรัน แกล้งให้มันดูแลฝูงแกกาแบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้ในบทนี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ 80 ใน EP ต่อไป อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe เราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย